ยกที่หนึ่งครับเอา แดงเสือคิวครับน้ำเงินนี่ ศรีรัตนะ ศรีรัตนะนี่เป็นชื่อหนึ่งชื่ออำเภอหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษนะครับ อำเภอศรีรัตนะ ฝ่ายแดงนี่เสือคิวครับ เสือคิวศิษย์บอยสยาม จดซ้ายออกถนัดขวาด้วยกันทั้งคู่ครับโอ้ เล่นแรงนะครับในตอนนี้เอาแรงมาก็แรงไปสิเอานะครับไม่มีปัญหาไม่มีปัญหานี่ โอ้หายหนาวเลยครับหายหนาวเลยแบบนี้นี่ เอา ปีกลองก็มันครับนี่ปีกลองสดๆครับ นี่จากบ้านบุญช่วย มีแต่นักเรียนครับนี่โอ้โห นักเรียนม.ปลายครับมาตีกลองมาเป่าปี จากมตพครับเมืองตลกวิทยาศักดิ์ ว่าไงเสือคิวว่าไงศรีรัตนะเนี่ยเสือคิวเตะซ้ายเตะซ้ายศรีรัตนะเตะขวา เอาละครับ นี่ปีกลองก็เท่ากับเป็น นักเรียนจากโรงเรียนมตพครับเมืองตลกวิทยาศักดิ์ นี่คุณครูก็มาให้กำลังใจครับคุณครูชัยวงศ์โหระ มาแล้วครับยกที่สองแล้ว คุณอาครับมาเด็กไม่แอนนะจะหน่อย คือจะมาขาดดอก ศรีรัตนเบียดเข้ามาเอา ออกได้ออกครับทำได้ทำหน่อย เอาออกใกล้ๆแล้วเอาเตะซ้ายมาครับศรีรัตนะ เสือคิวเสือคิว เอา โอ้ที่เข่าซ้ายครับแม่เข่าซ้ายขึ้นมาครับนี่ศรีรัตนะเข้าซ้ายครับโอ้โห ของเสือคิว เสือคิวนั้นเขาดังนะครับตอนนี้เสือ คิววันนี้เสือคิวเสือคิวโดนแข้งขวาเสือคิวเตะขวา โอ้โห ไป เอา ไหวไหมไหวไหมโอ้ไม่ไหวครับไม่ไหวออกมา